ทุ่ม
อ่ะ
จอมยุทธ
จำยุทธแล้วเหรอ
ไม่มี
นี่ตัวที่สุดท้าย บังลอม สายประหยัดชุดใหญ่ แม่ บัวทอง เราถ่ายพยาธิชุดใหญ่ทั้งหมดสิบสาม สิบสามชีวิตนะ อ๋อบัวทองไม่ใช่ตัวสุดท้ายพี่ทองดำพี่ทองดำตัวสุดท้าย เราถ่ายทั้งหมดสิบสามชีวิต ตรวจท้องด้วยนะครับตรวจท้อง ตรวจท้องสรุปว่าท้องกี่ตัวเจ๊ปิ๋ว อ่ะ ท้องเจ็ด ใช่ป่ะ
แล้วน้องลุงไม่ท้องสามตัว ตรงนู้นไม่ท้องท้อง
นี่ทีมงานเราทำงานแป๊บเดียวครับหนึ่งชั่วโมง สิบสามตัวนี่ เราถ่ายกัน ฉีดยาสามเข็มกอกบางตัวก็กอกร้อยซีซีฮะ
โยกไม่เป็น
ท้องไปหกตัว แล้วก็ยังมีแม่ใหม่ๆเนี่ยที่เราไม่ได้ตรวจอีก ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จปีนี้ เดี๋ยวก็จะมีตัวไล่ผสมที่ว่าคลอดลูกใหม่ๆนะครับก็จะ ปีนี้ก็จะลุ้นท้องทั้งหมด แปดตัว อ่ามีตัวแก้ไขแม่มุกนะครับไข่มุกยังแก้ไขไม่จบครับ ไข่มุกยังมีปัญหาผสมไม่ติดอยู่ อ่าผสมได้หกท้องหกแม่แล้ว ก็ว่างยาวเลยไข่มุกมามีปัญหา วางแผนผิดพลาดนิดเดียวทีนี้พลาดยาวเลย เดี๋ยวจะเริ่มเหนี่ยวนำไข่มุก อาทิตย์นี้แหละครับสองสามวันนี้จะเริ่มเหนี่ยวนำไข่มุก เริ่มแก้ไขใหม่
ที่โดน
อีกรอบหนึ่ง
ที่เจ็ดเดือนใช่ไหม
ครับต่อไปก็จะเป็นตัวสุดท้าย
ตัว
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับที่ซันดาฟาร์มก็
เป็นที่เดิน
เราถ่ายกันทั้งหมดถ่ายพยาธิชุดใหญ่กันทั้งหมดสิบสามตัวนะครับ
ร่วงเข้าไปมันเจอ
สิบสามตัว
แล้วก็
เดี๋ยวต่อไปเราไลฟ์สดก็จะมาไลฟ์สดในคอกนะครับเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูเหมือนเช่นเคย ได้ ตรวจสุขภาพ ควายด้วยตรวจยุงไปในตัวด้วย นี่ครับพี่ทองดำ ลูกของพ่อ ทองตีนทองตีนโตนะครับทองตีนโต ควายของเสี่ยหนู
ปลาตัวเพาะ
ตัวโตขึ้นเยอะนะครับ
ตายตกน้อง
นะ
จ้า
ให้น้องให้น้องปลาตรวจท้องที่ ที่ทองดำ
เชื่อด้วยนะ
ที่ทองดำเดี๋ยวไปตรวจท้อง
เชื่อด้วยนะ
เชื่อด้วยปรีไปแล้ว
เขาจะขี้ไง
เชื่อด้วยนะ
ตัวผู้นะเนี่ย
ปลาตัวท้องตัวผู้ทีวะ ท้องมานี่สันเฮเลยนะสันนะ
ตอดเสร็จแล้วตัวผู้
สามีน้องปลาก็มานั่งลุ้นอยู่ข้างนอกครับใส่เสื้อสีส้ม จิบวิสกี้กลุ่มไปในตัวเลยวันนี้บรรยากาศเป็นใจเหลือเกิน ฝนก็ตกพรำๆตลอดรายการ เราทำงานในร่มกันนะครับวันนี้ต้องโอ้โห
เปล่า
สนามข้างนอกแย่เลย
มันท้องมีไข่